พอกันกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก้าพี่น้อง <laughs> วันนี้เด็กเอ็นมาหานะครับ ดินเนอร์กันแสงเทียนครับ <laughs> เด็กเด็กเอ็นมาหาครับมาดินเนอร์ครับ มาดินเนอร์ครับ ดินเนอร์ครับดินเนอร์หนึ่งวันกับเด็กเอ็นนะครับวันนี้
เนื้อดินดากเลย
เมียไม่มีนะครับ เด็กเอ็น เป็นไงครับดินเนอร์ใต้แสงเทียนสนุกไหมครับ ดินเนอร์กันแสงเทียนว่าไงครับ อร่อยไหมครับ ถูกใจไหมรับงานนี้
อืม
ดินเนอร์กลางแสงเทียนครับสเต็กครับสเต็ก
โอ้ย
ถูกใจไหมครับ อืม เนี่ย เด็กที่เอ็นมาหาครับสเต็ก ดินเนอร์กลางแสงเทียนครับ สเต็ก
บอกยินดูมาห้าเนาะ อืมควร
อืม สเต็กครับ
ปิ้งมา
ดินเนอร์กลางแสงเทียนครับ <laughs> ถูกใจไหมครับเด็กเอ็น
อืม
รับงานนี้คุ้มไหมครับกินสเต็กนะ มาบ่อยๆนะเด็กเอ็นนะ
มีลุมปากด้วย อืม
<laughs>
สวยมากเลย
สเต็กกับข้าวเหนียวครับโอ้ยหมาห้าผู้ว่าไทญ้อรับงานนี้คุ้ม แต่จัดไม่ได้นะวันนี้ไฟดับฮ้อน
หอว่ามีเตาอบ
<laughs>
ตีนขี้มาเลย
ดินเนอร์กับแสงเทียนครับพี่น้องสุดยอดเลย
อยู่ข้างนอกก็ยุงลาย
เดี๋ยวจะดับไฟครับ ดินเนอร์กับแสงเทียน
ไฟไหม้ซีน
ดินเนอร์ข้าวเหนียวครับ
ตัวนี้เป็นอะไรแซ่บ โอ้ยเชี่ย
พอใจไหมครับงานนี้คุ้มไหมครับเอานะ
ตัวนั้นก็ไหม้แล้วค่ะ
ดินเนอร์ ดินเนอร์ใต้แสงเทียน กับเด็กอิน สเต็กสเต็กมึงสเต็กไข่ย้อ มา กินทำไม
ส้มรูไปอ่างตะเบียวบ่ ไม่เห็นแต่กู
เป็นไงเด็กเอ็นวันนี้ รับงานคุ้มไหมครับ
บ่คานเว้า
เอาพี่น้องซ้ำนี้ดินเนอร์กับเด็กเอ็นว่ะ พอขึ้นมาเลยพี่น้องเออ เด็กเอ็นมาห้าใช้เวลาอยู่กับเด็กเอ็นซะก่อน มันจะบ่ เปลืองตังค์ให้นะมันจะคุ้มให้นะพอคลิปหน้าครับ เด็กเอ็นออกกล้องไหมครับเด็กเอ็น เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ดินเนอร์กับเด็กเอ็นครับวันนี้ เอาไปพบกันคลิปหน้าครับ สเต็กอีสานครับสเต็กอีสาน
เขาปวดหัวแล้วอะ หรือ